สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Gen Rai นะคะ EP ที่ 17 นะคะ มาถึงซีรีส์สุดท้ายแล้วนะคะ สุขภาพ Gen Z นะคะ น่าสนใจมากนะคะ เรามาดูกันว่า Gen Z มีสุขภาพอย่างไรบ้างนะแล้วเขาดูแลตัวเองกันยังไงบ้างนะคะวันนี้ขอต้อนรับน้องปัดนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สดใสยามเช้ามากลูกเอ๋ยเป็นยังไงบ้าง นะสุขภาพช่วงนี้
สบายดีค่ะเรื่อยๆแต่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยฝุ่นเยอะ
ใช่
ฝุ่นเยอะแล้วรู้สึกว่าแบบว่าจริงแล้วรู้สึกทุกคนบ่น
ฝุ่นเยอะมาก
ว่ามีผลต่อสุขภาพ
ยังไงบ้าง
เพราะว่าอย่างแรกเลยรู้สึกว่าตื่นมาแบบอยู่ดีๆก็คอแห้ง คอแห้งแบบไม่มีสาเหตุแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนพอยิ่งออกไปข้างนอกอะ รู้สึกว่าส่วนตัวอาจจะเป็นคนที่แบบไวต่อเรื่องอากาศอะจะรู้สึกว่าแบบเหมือนแสบจมูกแสบคออะไรประมาณเนี้ยเราตอนแรกอะเราบางทีเราก็มองท้องฟ้าไม่ออกนะว่าแบบเอ้ยมันก็ดูสดใสอะไรเงี้ยแต่พอเราแบบลองแบบเปิดโทรศัพท์ดูค่าฝุ่นแล้วแบบโหมันเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่า หลายคนเดี๋ยวเนี้ยก็คือก็ไม่ค่อยจะใส่แมสกันในที่สาธารณะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าดูก็น่าจะแบบอันตรายอยู่นะถ้าแบบว่าฝุ่นมันเยอะขนาดนี้แล้วแบบว่าเออเขาไม่ได้ใส่อะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่า เรื่องฝุ่นเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบน่ากลัวอยู่ในตอนนี้
เพื่อนพี่ที่ทำงานก็เลือดกำเดาไหล
ใช
ไออะไรเงี้ยมันมีประมาณ
่
4-5 วันที่แล้วที่ค่าฝุ่นแย่มากๆอ่ะแล้วก็คือแบบต่อให้เข้าไปออฟฟิศซึ่งออฟฟิศส่วนมากก็จะมีเครื่องกรองอากาศ แล้วค่าฝุ่นก็จะดีกว่าแบบข้างนอกอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังแบบแต่ละคนก็จะแบบ sensitive ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยอย่างวันนี้พี่ก็แบบเหมือนกันแบบรู้สึกแบบแห้งๆคอแห้งๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเปิดเครื่องฟอกอากาศแล้วก็ต้องวัดค่าฝุ่น แบบไม่ยังไม่สบายใจก็คือจะประสาทแดกไปอีก แต่ว่าก็ใช่อยากให้ทุกคนใส่แมสออกข้างนอกนะคะไม่ว่าคุณจะแข็งแรงขนาดไหนก็ตามเพราะว่า สิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละมันจะไปสะสมที่ปอดเนาะแล้วมันก็จะแบบ impact long term อะไรเงี้ยอ่ะแต่นอกจากฝุ่นปุ๊บเป็นยังไงบ้างแบบรู้สึกว่า เรายังแข็งแรงดีอยู่ไหมแต่มันมีโรคอะไรที่เพื่อนๆเริ่มเป็นกันไหม
รู้สึกว่าถ้าแบบเพื่อนในวัยเดียวกันน่ะ มันอาจจะ เป็นอาการดีกว่าอาจจะไม่ใช่แบบโรคเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ยมีอาการแบบ ปวดคอบ่าไหล่กันมากขึ้นหรือออฟฟิศซินโดรมในแบบวัยนักศึกษากันมากขึ้นคือตอนแรกอะเราก็แบบเป็นของเรา อยู่ก่อนแล้วพอเราอะไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าเอ้ยเราก็มีอาการเหมือนกันนู่นนั่นนี่คือแบบเวลาที่เรียนแต่ละคลาสเสร็จอะเพื่อนจะบอกว่าเออปวดหัวเนาะเออปวดบ่าปวดไหล่อะไรเงี้ยแล้วก็ค้นพบว่าเพื่อนวัยเดียวกันอะ เข้าร้านไปนวดกันบ่อยมากเหมือนกัน ตอนแรกก็คิดว่าแบบเออมีแต่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่นะก็รู้สึกว่าเออเพื่อนเดี๋ยวนี้ดูเขาก็แบบก็นัดกันไปนวดนะแบบ ไม่รู้เหมือนกันเหมือนเขาแบบบอกว่าด้วยความที่แบบในปัจจุบันคือเหมือนเราก็ต้องนั่งเรียนด้วยนั่งทำงานหน้าจออีกอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบเหมือนอาการแบบอาจจะปวดบ่าปวดคอจากการที่แบบเราต้องนั่ง จ้องอะไรนานๆมันก็เลยเหมือนพอว่าถ้าเราอะไม่ได้ลุกขยับบ่อยอะไรเงี้ย มันก็สะสมอาจจะแบบ บางทีแบบถึงขั้นเป็นเรื้อรังด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเนี่ยก็เคยไปหาข้อมูลมาเพราะว่าตัวเองเคยแบบปวดคอบ่าไหล่มากๆจนถึงขั้นที่แบบว่ามันปวดหัวแล้วแบบปวดหัวคือแบบปวดมากทำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยลองไปหาข้อมูลดูแล้วเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะควรจะลุกขึ้นเพื่อแบบยืดเส้นยืดสายทุกๆแบบครึ่งชั่วโมงไม่งั้นแบบถ้าสะสมเป็นระยะเวลานานอ่ะ มันจะเป็นแบบพังผืดได้ แล้วก็ประจวบกับว่าเป็นคนที่เมื่อก่อนเวลาถ้าแบบปวดอะไรมากๆเนี่ยจะเข้าหาแต่แบบร้านนวดร้านนวดอย่างเดียวเลย แล้วก็เวลาที่เราไปนวดเนี่ยเราก็จะเจ็บจะปวดแต่เราก็จะบอกพี่ที่เขาเป็นหมอนวดว่าแบบว่าพี่คะเอาเลยค่ะเอาแบบตรงจุดตรงนั้นเลยค่ะเพราะหนูปวดไม่ไหวจริงๆแต่ว่าแบบพี่เขาก็จะบอกกลับมาก็จะถามกลับมาตลอดว่าน้องคะน้องไปทำอะไรมาน้องแบบยังอายุน้อยอยู่เลยทำไมแบบมันแข็งมันตึงขนาดนี้ แล้วก็บอกพี่เขาว่าเออเราก็นั่งเรียนนั่งทำงานหน้าคอมอะไรเงี้ยพี่เขาก็แบบก็พูดเหมือนกันว่าน้องต้องแบบว่า เออพักบ้างแล้วน้องก็ต้องลุกต้องขยับตัวบ้างไม่งั้นแบบถ้าวันหนึ่งอ่ะมันแข็งอ่ะบางเคสอ่ะพี่คนที่เป็นหมอนวดเคยเล่าให้ฟังว่ามันแข็งจนถึงกระทั่งแบบ ลูกค้าเขาอ่ะไม่สามารถแบบยกมือขึ้นมาตรงๆแบบเนี้ยได้แบบเหมือนยกสุดได้แบบแค่เนี้ยเขาบอกว่าแบบว่าเออถ้าอายุยังน้อยอ่ะเรายังแบบเรายังร่างกายแข็งแรงเรายังแบบ เออขยับร่างกายได้ใช่ แล้วก็คือเรื่องยกแขนเนี่ยค่ะไม่ใช่แบบว่าหนูเคยได้ยินจากพี่หมอนวดหนูก็เคยได้ยินจากคนใกล้ตัวเหมือนกันว่าเออเหมือนเขาก็คล้ายๆแบบว่าทำงานหน้าจอคอมนานก็ตั้งแต่แบบเริ่มวัยทำงานจนกระทั่งตอนเนี้ยอายุแบบ50กว่าแล้วแล้วก็อาจจะแบบว่าเป็นคนไม่ได้ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วก็เหมือนในณปัจจุบันก็คือแบบเขาก็ไม่สามารถยกแขนได้สุดก็แบบอาจจะยกแขนได้แบบแค่นี้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แบบโหพอฟังอย่างนั้นเราก็เริ่มแบบ เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเหมือนกันหลังจากที่แบบนั่งหน้าคอมจนแบบรอให้มันปวดแล้วค่อยเอายามาทาก็พยายามถ้ารู้สึกปวดเนี่ยจะลุกขึ้นมาแบบยืดเส้นยืดสาย ขยับแขนขยับขาหน่อยให้แบบรู้สึกว่าเส้นมันไม่ตึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
พูดเรื่องนี้มาแล้วนึกออกเลยดีมากเลยก็คือแบบพี่ก็เป็นเหมือนกันแล้วก็แต่ก่อนก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนใช้ความรู้สึกตัวเองในการ ดูแลตัวเองเนาะออกกำลังกายไม่นั่นอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มีแบบมีความเป๊ะอะเหมือนเราก็จะรู้ตัวว่าเอ้ยเราควรจะลุกขึ้นบ่อยๆใช่ปะแต่บางทีพอมันนั่งทำงานยาวๆอ่ะมันไม่รู้ตัวไงว่าแบบนั่งมานานขนาดไหนแล้วเงี้ยก็เลยไปซื้ออีนาฬิกาจับมาอะไรเงี้ยซึ่งมันมีหลากหลายราคามากนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องซื้อแบบแพงๆก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเราอยากวัดแค่ก้าวเดินอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อดีคือมันจะแบบเตือนเราทุกแบบ ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วแต่เราเซตว่าแบบเฮ้ยลุกขึ้นเดินบ้างอะไรเงี้ยซึ่งบางทีแล้วพอมันเตือนรู้สึกว่าเฮ้ยเราเพิ่งนั่งไปไม่นานเองนะอะไรเงี้ยแต่บางทีมันนั่งมานานแล้วมันไม่รู้ตัวก็ทำให้แบบอาการแบบหนูจะมีคอบ่าไหล่ใช่ป่ะ วัยพี่จะเริ่มมีชา แบบชาตามตัว
เฮ้ย
ตามแบบเหมือนมันนั่งนานแล้วมันเหน็บชากินอ่ะ ก็จะแบบการลุกขึ้นเดินอะไรเงี้ยก็จะช่วยอะไรเงี้ยอีกอันนึงที่อยากรู้เลยเด็ก Gen Z นะคะเคยเช็ค screen report กันบ้างไหมว่าแบบเราอยู่กับจอมือถือนานขนาดไหน
เคยค่ะเพราะว่าก็เข้าไปดูทุกสัปดาห์เพราะว่าเหมือนอย่างแบบถ้าใช้ของ Apple อะไรเงี้ยเขาก็จะเตือนว่าเออ week นี้เราใช้สกรีนไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะแบบกดเข้าไปนู่นนั่นนี่ก็เป็นคนที่กดดูตลอดทุกอาทิตย์ก็ average ก็คือต่อวันก็ประมาณ6ชั่วโมงกว่าๆบวกลบ ไม่แต่ว่าแบบอาจจะด้วยความที่แบบเรียนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เปิดหน้าจออะไรนู่นนั่นนี่ทำด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงว่าอาจจะแบบเล่นโซเชียลมีเดียตอบไลน์นู่นนั่นนี่มันก็รวมๆแล้วก็คือ ต่อวันก็คือ6ชั่วโมงบวกลบประมาณนี้
พี่ก็สูงเหมือนกันแหละก็แบบเห็นแล้วก็ช็อกแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบพยายามเพลาๆเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีผลเนาะแบบบางทีเรานั่งจอคอม หรือมือถืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้สรีระแบบผิดเพี้ยนจากท่านั่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ย หนูเคยได้ยิน ergonomic ไหมแบบ ก็คือมันจะมีศาสตร์ที่ภาษาไทยคืออะไร ergonomic ก็คือเหมือน การนั่งให้มันถูกท่า การยืนให้มันถูกท่าการแม้กระทั่งการยกของอะไรให้มันถูกท่าอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ร่างกายเราคอบ่าไหล่แขนอะไรเงี้ยมันส่งผลกระทบต่อภาพรวมของหลักกายภาพของเราอะไรเงี้ยค่ะอย่าง ตอนช่วงโควิดเป็นช่วงหนึ่งเลยที่พี่ลงทุนกับหลายอย่างมากโดยเฉพาะเก้าอี้นั่งที่แบบ ตอนแรกคิดว่าไม่ก็แค่เก้าอี้เนาะแบบมันจะอะไรนักหนาอะไรเงี้ยแต่พอโหต้องนั่งทำงานแล้วเก้าอี้มันไม่ดีเงี้ยโหรู้เลยว่าแบบกระดูกร้าวสันหลังมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็แบบไปซื้อเก้าอี้ที่แบบเป็นคนสันหลังยาวเลยก็ไปซื้อเก้าอี้ สูงๆที่แบบสามารถที่จะรองรับตั้งแต่แบบกระดูกเชิงกรานข้างล่างจนถึงแบบคอข้างบนได้อะไรเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้ช่วยเซตท่านั่งที่ถูกต้องกับเรา ต่อให้เราต้องใช้คอมนานมันก็จะลด อาการต่างๆได้ดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ แม้กระทั่งวิธีการยกของอะไรเงี้ยบางที เวลาเรายกของเรายกแค่สมมติของอยู่บนพื้นแล้วก็ก้มลงไปยกขึ้นมาเลยปะ
ใช่
ใช่ วิธีการที่ถูกต้องคือต้องนั่งยองๆแล้วก็ยกขึ้นแบบสควอตอ่ะ อันนั้นคือการ save หลัง save หลัง save คออะไรเงี้ยมันมีศาสตร์เยอะมากเดี๋ยวอาจจะแบบหย่อนลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วก็คือที่อยากจะบอกคือว่าพี่คุยมาทุก gen แล้วใช่ไหมตั้งแต่ Gen Y Baby Boom Gen X อะไรเงี้ยทุกคนก็ ไม่ถึงขั้นแบบถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ความเป็นจริงก็คือบางทีมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้มันก็ต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่พี่รู้สึกว่าหมอจะเพิ่งมาพูดตอนอายุ30อะไรเงี้ยก็คือ ออกแดดบ้างไหมออกแดดได้รับวิตามินอะไรรู้ป่ะ
วิตามินดีเหรอ
ใช่ วิตามินดีก็จะช่วยหลายอย่างใช่ไหมแคลเซียมอะไรเงี้ยภูมิต้านทานต่างๆซึ่งประเทศไทยอ่ะข้อดีก็คือว่าแดดมันมีตลอด แต่ถ้าเกิดอยู่ในโซนแบบเพื่อนพี่อยู่แบบสแกนดิเนเวียเนี่ยเขาต้องกินแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีแดด ทุกคนก็คือจะขาดวิตามินดีอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสิ่งที่แบบ คนจะไม่ค่อยรู้จนกระทั่งมาถึงแบบวัย30ที่แคลเซียมมันเริ่มดูดซึมช้าลงอ่ะ ก็จะแบบหมอจะแบบตากแดดบ้างนะแต่ว่าก็ระวังเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นต้อง ใส่หมวก อาจูมา หมวกปีกกว้างแล้วก็ทากันแดดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอีกอันนึงที่อยากจะคุยเรื่องคุยเรื่องกระดูกกระด้วงมาละก็คืออีกอันนึงคือ เรื่องของผิวพรรณก็ได้เราแบบคือพี่ได้ยินอันนี้อาจจะเป็นเวชศาสตร์ชะลอวัยแล้วแต่แบบ พี่ได้ยินมาเยอะมากว่าเด็กเจเนอเรชันใหม่ช่วงเนี้ยก็คือแบบ เริ่มฉีด โบท็อกซ์ฉีดแบบทุกสิ่งอย่างตั้งแต่แบบวัยเด็กๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆเราแบบเริ่มกันบ้างหรือยังแล้วมันเป็นยังไง
ฉีดแบบอันเนี้ยฉีดกันแบบเยอะไม่ว่าจะแบบเพื่อนในมอหรือว่าเพื่อนแบบ เพื่อนมัธยมที่เรียนมาด้วยกันแล้วก็ตอนเนี้ย
มัธยม
<chuckles> เข้ามหาลัยแต่ว่าหมายถึงเขามาฉีดแบบตอนเข้ามหาลัยแล้วอะไรเงี้ย ก็ คิดว่าแบบคนค่อนข้างฉีดเยอะเพอรู้สึกว่าแบบมันก็แพร่หลายด้วยแล้วก็ในปัจจุบันก็คือมีแบบ หลากหลายคลินิกหลากหลาย choice หลากหลายราคาแบบมันไม่ได้แบบราคาแบบ แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะถ้ามองมันก็แบบมีพัฒนายาพัฒนาสูตรอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกอะ ตัวเองก็สนใจนะพอรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบจะทำให้กรามให้หน้าเราเล็กลงจริงเหรอนู่นนั่นนี่แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบ อ่านศึกษาข้อมูลอะไรแบบเนี้ยเยอะอยู่แล้วแล้วก็ดันไปเจอ TikTok คลิปคลิปหนึ่งเป็นคุณหมอเขาแบบออกมาพูดว่า หัตถการอะไรที่คนวัย20ไม่ควรทำแล้วก็หนึ่งในนั้นอ่ะมี ฉีด fat ซึ่งตอนแรกอะเรารู้สึกว่าฉีด fat เป็นอันที่แบบเออดูน่าสนใจเพราะรู้สึกว่าแบบไขมันเล็กลงหน้าก็จะเล็กอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณหมอเนี่ยเขาก็แนะนำว่าฉีด fat เนี่ยยังไม่ควรในแบบวัย20ต้นๆเพราะว่าเขามองว่าวัย20ต้นๆเนี่ยเป็นวัยที่ยังมีคอลลาเจนอยู่ในผิวหนัง แล้วพอถ้าเราไปฉีดเนี่ยมันเหมือนมันเป็นการแบบไปรบกวนคอลลาเจนที่มันดีอยู่แล้วอะให้แบบว่าเหมือนมันไปโดนแบบ สารอะไรที่แบบมันไม่ควรจะโดนนะวัย20ตอนนั้นก็เลยแบบว่าถ้าเราฉีด fat บ่อยๆเพราะว่า fat เนี่ยมันต้องฉีดแบบเหมือนย้ำทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แล้วพอเราไปฉีดบ่อยๆอะมันจะทำให้แบบกลายเป็นว่าผิวเรามันแบบมันเหี่ยวอะเราจะกลายเป็นคนอายุ20ที่แบบผิวเหี่ยวถึงแม้ไขมันเราจะดูลดแต่ว่าแบบผิวเรามันจะดูเหี่ยวลงมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเอ้ยมันก็เป็นความรู้ใหม่แล้วก็ไม่เคยแบบได้ยินคลินิกไหนออกมาพูดเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ สำหรับตัวโบท็อกก็เห็นเพื่อนไปฉีดแล้วก็รู้สึกว่า มันก็เล็กลงจริงนะแต่ก็ไม่รู้สิอันนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบอาจจะเป็นแบบแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนมากกว่าหรือเปล่าแต่ก็รู้สึกว่าแบบวัยนี้อาจจะเป็นแบบด้วยความที่แบบเหมือนพอมันเริ่มโตมันก็อาจจะเริ่มแบบสนใจความสวยความงามไงแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะเราก็ต้องอัปเดตเทรนด์อะไรประมาณเนี้ยแบบเห็นคนลงรูปใน IG สวยเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยเราก็อยากสวยเหมือนเขาแล้วก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นที่แบบว่าเหมือน gen นี้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเห็นเพื่อนทำแล้วก็แบบเออเราก็ไปทำตามเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบเหมือนสวยเหมือนเพิ่มความมั่นใจอะไรแบบเนี้ยมากกว่าค่ะ
อืมอืมดีใจที่ลูกปัดแบบศึกษาข้อมูลเนาะ ซึ่งเอาจริงพี่เพิ่งมาศึกษาเอง <laughs> เมื่อแบบปีที่แล้ว
เพราะว่าเนี่ยแบบกลัวแบบไม่รู้ว่ารู้สึกว่าพอมันอะไรแบบฉีดเข้าร่างกายมันจะแบบ กลัวมันจะแบบเออมี side effect อะไรแบบนี้หรือเปล่านู่นนั่นนี่เพราะว่าอย่างแบบโบท็อกอะคือแม่หนูก็ฉีดแต่ว่าแม่จะฉีดเป็นแบบพวกริ้วรอยก็เข้าใจว่าแบบแม่ก็50กว่าแล้วมันก็มีรอยตามอายุอะไรเงี้ยแต่พอแบบบอกว่าโบท็อกแบบ ลด กรามอะไรประมาณนี้มันจะเริ่มแบบเอ๊ะ แบบแล้วกรามเราจะเป็นยังไงต่อถ้ามันเล็กลงแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยบอกว่าเออก็ ลองไปหาข้อมูลดูอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืมก็ ร่างกายที่คือมันมีข้อดีแหละในเชิงของ visualize เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกคือยังไง side effect มันก็มีแล้วก็แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนฉีดก็ไม่เป็นอะไรบางคนฉีดก็แพ้
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูแม้กระทั่งพี่เพิ่งคุย Gen X ไปใช่ไหมคะเรื่องฮอร์โมนอะไรเงี้ยเออบางคนก็ฉีดฮอร์โมนก็ไม่เป็นอะไร บางคนฉีดฮอร์โมนก็มีประเด็นอะไรเงี้ยเออก็มี side effect ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ต่างคน ต่างสถานการณ์เพราะฉะนั้นบางทีการที่เราดูแบบเน็ตไอดอลหรือเราให้ดูโฆษณาอย่างเงี้ยมันไม่สามารถใช้กับเราได้ 100% มันอาจจะเป็นความจริงแต่มันอาจจะใช้กับเราได้ไม่ 100% ก็ต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ถ้าเกิดว่าเราจะแบบกระทำการใดก็ตามกับร่างกายเราอะไรเงี้ยเนาะก็น่าสนใจก็อยากฝาก น้องๆ Gen Z ทุกท่านไว้ด้วยว่าแบบจะทำอะไรก็ศึกษาข้อมูลก่อนนะคะคุยกับคนเยอะๆก่อนแล้วก็เวลาที่มันมี side effect อะไรขึ้นมาเราจะได้ไม่ตกใจว่าแบบเหมือนรู้อยู่แล้วมันอาจจะมีประเด็นนี้เกิดขึ้นแล้วก็จะได้แก้ไขได้ถูกอะไรเงี้ย เนาะ แล้วสุดท้ายลูกปัดดูแลตัวเองไงเอ่ย ในวัยนี้
เอาจริงต้องบอกก่อนว่าเป็นคนไม่ได้แบบชอบออกกำลังกายสักเท่าไรแต่ว่าเราก็เน้นการกินมากกว่าค่ะก็พยายามว่าในทุกๆวันที่กินเนี่ยต้องมีผักสักมื้อหนึ่งอะจะเล็กจะน้อยก็ได้ต้องมีผักแล้วก็ถ้าวันไหนแบบ ถ้าวันไหนแบบเบื่อผักแล้วก็อาจจะเอาผลไม้เข้ามาทานเสริมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นส่วนตัวเป็นคนชอบดื่มน้ำอยู่แล้วก็พยายามจะแบบดื่มน้ำเยอะๆให้ได้ทุกวันเพราะเรารู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันช่วยแบบหลากหลายส่วนของร่างกายดีก็ การดื่มน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบทำมาตลอดตั้งแต่แบบ ก็คือก็หลายปีแล้วตั้งแต่ที่เริ่มรู้สึกว่าแบบเอออยากดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าถามว่าในเรื่องออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะแบบคือเป็นคนชอบเดินอยู่แล้วก็อาจจะแบบเน้นเดินก็คือว่าแบบถ้าวันไหนแบบอากาศดีๆฝุ่นไม่เยอะก็เดินเป็นกิโลก็มีนะเดินแบบว่าอาจากมอไปขึ้น MRT อะไรเงี้ยมันก็เป็นกิโลอยู่แต่ว่าถ้าออกกำลังกายอื่นๆก็อาจจะมีว่ายน้ำบ้างนานๆที หรือว่าอาจจะแบบมีวิ่งบ้างถ้าแบบวันไหนรู้สึกว่าเอออากาศสดใสแล้วก็วันนั้นก็ไม่ เรียกว่าไงมีแรง วันนั้นก็ถ้าแบบว่ามีความสุขก็จะวิ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าแบบว่ามี passion ในวันนั้น
ชอบคำว่าถ้ามี passion ในวันนั้น
ใช่ถ้ามี passion แต่คือส่วนมากจะเป็นคนแบบชอบเดินกับกินมากกว่าแล้วก็รวมถึงว่าแบบกินน้ำเยอะๆเพราะรู้สึกว่ากินน้ำเยอะๆมันช่วยหลายเรื่องจริงๆ
จริงจริงจริงเห็นด้วยมากๆไม่ว่าจะวัยไหนควรกินน้ำเยอะๆน้ำช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายช่วยไปหล่อเลี้ยงสิ่งต่างๆสารอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งปกติลูกปัดเดินแบบวันละกี่มีเป้าไหมเช็คไหมว่าเดินวันละกี่ก้าวกี่โล
เอาจริงไม่มีเป้าเลยค่ะแต่ว่า ถ้าถามถ้าแบบตอบตรงๆก็คือว่ามันแล้วแต่สะดวกจริงๆเพราะว่าถ้าอย่างบางวัน อย่างบางวันเนี่ยถ้าแบบเดินเยอะก็เคยเดินแบบเป็นถึง19,000ก็มีหรือว่าบางวันถ้าแบบมันอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยด้วยพื้นที่มันจำกัดแต่เราก็ออกไปเดินแบบรอบๆบ้านอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบได้แค่แบบว่าไม่ถึงพันบ้างหรือว่าจะแบบพันนิดๆอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าเราก็จะบอกตัวเองแบบนี้ว่าอ่ะถ้าวันไหนสมมุติว่าวันเนี้ยไปที่มออะไรเงี้ยแล้วเราแบบเดินเยอะนู่นนั่นนี่มีไปกินข้าวต่ออะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบสมมุติว่าแบบเดินไปแล้วแบบอ่ะ8,900อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออแบบวันนี้เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยวันถัดมาเราก็อาจจะแบบว่าเออไม่เป็นไรเดินให้น้อยลงเพราะเมื่อวานเดินเยอะแล้วมันก็อาจจะเป็นแบบเหมือนแบบว่าอาจจะไปทดเมื่อวานอะไรประมาณเนี้ยจริงๆก็คือก็ทำตามใจตัวเองอีกแล้วเหมือนกัน
ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่า มันต้อง balance แหละใช่ไหมคือก็ดีใจที่แบบ แบบลูกปัด balance ตัวเองแบบอย่างน้อยก็ เรื่องการกินอะไรเงี้ยคือ ที่จริงกินสำคัญกว่าออกกำลังกาย แต่ว่าบางคนก็
อ๋อแล้วก็ลดน้ำตาลด้วย
อืม
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกันคือว่าตอนเมื่อก่อนก็คือเป็นคนชอบกินอะไรหวานๆแต่ว่าพอเห็นแบบ
อ่าลด อืม
เออเหมือนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแบบอะไรนะสสสที่แบบเขาชอบติดโปสเตอร์ว่าต้องเดินวันละเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือเขาแบบ เออออกมาบอกว่าแบบในเครื่องดื่มที่เรากินมันมีน้ำตาลกี่ช้อนกี่ช้อนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มกลัวแล้วว่าแบบเฮ้ยแบบนี่เรากินน้ำตาลเยอะขนาดนี้เลยเหรอว่าแบบ ปัจจุบันก็คือรู้สึกว่าตัวเองแบบ กินหวานน้อยลงมากเพราะว่าเวลาสั่งเครื่องดื่มอะไรก็คือตอนนี้จะเป็นแบบหวาน0%หรือไม่ก็แบบหวาน25เรารู้สึกว่าแบบ ไม่ว่าจริงๆน้ำตาลมันก็ไม่ดีต่อร่างกายอะถ้าพูดอะก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าถ้าเราแบบลดได้ ลดน้ำตาลได้มันก็น่าจะแบบช่วยเรื่องสุขภาพได้ระดับหนึ่งแบบป้องกันโรคแบบเบาหวานอะไรแบบนี้ ในอนาคตด้วย
อืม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  ดีดีก็คือการกินอ่ะสำคัญเออก็ถ้าเกิดว่าแบบไม่สะดวกในการออกกำลังกายด้วยค่าฝุ่นเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยเออก็ อ่าก็ ดูเรื่องการกินให้มีสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีโอกาสก็อย่างที่บอกคือมันไม่ต้อง hardcore ก็ได้ซึ่งการเดินเป็นการออกกำลังกายที่ save ร่างกายที่สุด เออแต่ว่าเขาเรียกเขาปรับสมดุลของร่างกายเออก็ ส่วนมากคุณหมอก็จะแนะนำ5,000ถึง8,900ต่อวันอะไรเงี้ยเออซึ่งก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าอากาศดีพี่เชื่อว่าแบบหลายๆคนก็จะทำได้ง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยหรือบางคนก็จะเน้นแบบ เปิด YouTube ในบ้านแล้วก็เต้นเอาหรือเดินเอาแบบเดินแบบ เดินวนๆอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจว่ามันแบบ อาจจะไม่ได้ motivate ขนาดนั้น <laughs> ในการเดินวนๆวนๆอะไรเงี้ยก็ลองดูค่ะแต่ละคนก็มีวิธีการดูแลสุขภาพที่หลากหลายแต่สำคัญคือเราต้องดูแล แล้วก็อย่าละเลยมันอะไรเงี้ยเนาะไม่ว่าคุณจะเป็น generation ไหนใช่ไหมตั้งแต่ generation Z ใช่ไหม Y X Baby Boom อะไรเงี้ยยังไงสุขภาพก็เป็นส่วนที่ขับเคลื่อนทำให้เราสามารถไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้นะคะก็ ขอบคุณน้องลูกปัดมากเลยที่มาคุยกันในวันนี้นะคะสำหรับ Gen Z นะคะแล้วก็ขอให้ได้ข่าวว่าเพิ่งหายป่วยขอให้หายป่วยแบบหายขาด <laughs> เร็วๆ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
เนาะแล้วก็ topic หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะก็อย่าลืมติดตามชมกับ genrai นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งดิ้งๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่รับฟังกันสวัสดีค่ะ